สวัสดีค่ะพวกเรา Blow Your Mind และในวันนี้พวกเราทั้ง สิบเอ็ด คนเนี่ย ก็จะมาถ่ายคลิป reaction ของ Final อี พี ในรายการนะคะ โดยจะมีเพลงปล่อยจอย แล้วก็เพลงไม่ตอบเลยนะ แต่ก็ต้องขอโทษด้วยเพราะพี่เกื้อหนุนติดภารกิจก็แอบก็ไม่สามารถมาถ่ายพร้อมเราได้เนาะ ไหนเธอรู้สึกยังไงบ้างล่ะ จะได้ดูรอบ Final แล้วเนี่ย
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะว่า โอ๊ย สิ่งที่เราทำลงไปมันจะจุติแล้วค่ะ ภูมิใจค่ะภูมิใจ ตื่นเต้นมากค่ะ
ทีไม่ตอบเลยนะขอหนึ่งคน
โอ้โหตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบว่าคือตอนที่เรา blocking กันนะคะเหมือนแบบเราทำแล้วมันยังอ่ะมันยังไม่ได้อ่ะแต่เนี้ยเราจะได้ดูของจริงแล้วว่า
อืม เออ
ตอนจริงเราแสดงเป็นยังไง
พร้อมไหม อ่ะเราโชว์แรกไปดูก่อนเลยว่าปล่อยจอย
ปล่อยจอย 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 เห็นเธอมีเรื่องในใจ มีอะไรที่ยังเล่าให้เราฟังไหม เรายังเปิด all night จัดมาไม่ว่าเรื่องราวแบบไหน รับไป มาเลยเราคอยชงเธอไม่ต้องห่วง ยาวๆได้เลย เราคอยเติมเธอไม่ต้องกลัวเธอมาว่าดูคือซีบ่เมาแค่สิผ่านแต่บ่เศร้าสักทีนึงเด้อันนี้บ่ฮู้มาอะไรคือยังคือสิบ่ใช่ก็สุดจังนำกันลดสูง บ่ต้องหาแน่นอนเฮามาใส่ใส่ใส่คือสาวสิน้อยเฮามาจอยนำกันโลดอีลาคันสิมาก็ต้องอยากไปสดเจ วันนี้จะไป คืนนี้มันยังอีกไกลเราใครก็ก่อนแพ้คืนนี้ว่าไง ปล่อยตัวมาปล่อยใจของใครละก่อนแพ้ปล่อยเธอ ไม่เอาเราไม่แค่แค่ไปปล่อยเธอ ไม่เอาเราไม่แค่แค่ไป
มาแล้ว
Pretty, pretty girl, let me see you drip from the top to toe. Put your makeup on and the heels on. I'm the prettiest. Come on, check. Always so always so ใส่หัวใจที่ยังไม่หยุด Always so always so คืนนี้ปล่อยใจให้ดีสนุก Hands up, we can feel the vibe. Uh-huh. B D M D, baby, you know we about to blow your mind.
ไหนเล่าไหนเล่า
ไหนเล่าไหนเล่า อันไหนเล่าไหนเล่า วันนี้จัดไป คืนนี้มันยังอีกไกลคืนนี้ ว่าไง ปล่อยตัวลมหายใจของใครเราก็แพ้ปล่อยใจ ใครไม่เอาเราไม่แค่ก็ต้องไปสุดใจ ใครไม่เอาเราไม่แค่ก็ต้องไปสุด จัดไป คืนนี้มันยังอีกไกลของใครกับก่อนแพ้คืนนี้ว่าไง ปล่อยตัวลมหายใจของใครเราก่อนแพ้ปล่อยใจ ใครไม่เอาเราไม่แค่ ใครไม่เอาเราไม่แค่ก็ต้องไปสุด
สวยมาก
เป็นยังไงบ้างเพลงปล่อยจอยโชว์ที่ได้ดูไป
เวอร์ มาก
อันนี้เอางี้อยากอยากฟังในสายตาของทีมไม่ตอบเลยนะ ที่เห็นของจริงอะแล้วมาดูในเนี้ยมันเป็นยังไง
ถ้าเกิดว่าแข่งกันเป็นคะแนนทีมเหมือนเดิมอะน่ากลัวมากนะ เอาจริงๆ เลิศ
เยเกรซเยเกรซอยากพูดอะไรไหม
ก็สามคำขับปัวปังเป๊ะ
อ่ะพี่แพลว
แซบเลย อันเนี้ยแซบเลย
ชอบชอบใครที่สุดในโชว์นี้
อุ้ยเลือกไม่ได้
พูดได้เหรอ
อะไรแพลลีนอะแพลลีนอะ
ชมจังชมจัง
君の虜になってしまえばきっと
เอาจริงๆจริงๆแบบชอบ character ใครอะไรอย่างงี้ไหมแบบชอบมากอะไรอย่างเงี้ยนะ
เก๋มาก
ชอบพี่แรง
อยากบอกหนูชอบพี่มิกกี้
เออ
ทำไมทำไมชอบพี่มิกกี้
เขาแบบ
ร้องผิดคือนี่
พี่ไอ้ยาของพี่แจมเมื่อกี้
แรงอีกแล้ว
ไอ้ท่อนเนี้ยไอ้ท่อนเนี้ย
คือนี่
เอออ่ะพี่มิวล่ะ
หนูรู้สึกว้าวมาก คือแบบตอนให้ถ่าย คือหนูก็แบบ แล้วพอมาดูอย่างเงี้ยหนูแบบอ้า ฉันจะแต่งงนี้ แล้วคือแบบหนูชอบพี่แจมกับพี่มุกิมาก คือแบบคืออย่างพี่แจมอย่างเงี้ย คือหนูรู้สึกว่าเขาชายกว่าเดิมมากๆ ส่วนพี่มุกิก็ก็สวยอยู่แล้วอะ
พี่หมิงพี่หมิง
หนูอยากบอกว่าหนูชอบทุกอย่างแบบภาพรวมมากค่ะ ชอบมุมกล้องแบบโอ้โหมันแบบเข้ากับเพลงเข้ากับช่วงจังหวะที่แบบแต่ละคนมองหน้ามองกล้องมากเลยค่ะมันแบบมัน so good อะค่ะทุกอย่างดีมาก
So good
ไปดูกันต่อค่ะ
พร้อมแล้วทุกคน ไม่ตอบเลยนะ
ไปดูกันเลย
ยัง
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ Blow your mind. Ooh, yeah. ไม่รักแล้วหรอ เธอน่ะเคยได้ยินกับฉันว่า เธอเมื่อไรก็ลองให้ฉันฟัง ถ้าฉันพิมพ์ไปว่าคิดถึงจังเธอก็ตอบคิดถึงจังคุยกันงุ้งงิ้งสุดจะมุ้งมิ้งเย่คุยกันมาอยู่ดีดี เราไม่รู้ยังไงอะตอนเนี้ยเขาบอกให้รอสิบเจ็ดนาทีแต่เนี่ยต้องรอมันนานเป็นปี ทำไรอยู่จ้าคือที่ทักเธอตอนบ่ายรอไปยาวๆมาอีกทีตอนกันได้ทำอะไรก็ไม่ตอบถามว่าทำไรก็ไม่บอกหายไปเนี่ยมันได้หรอ ไม่รักแล้วหรอ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยิ่งกับว่าฉันมันไม่สำคัญหรอกทำอย่างนี้ใจคอไม่ดีรู้เปล่า จะหายไปไหนไม่บอกไม่เคยจะตอบเลย what's the matter จะเป็นอะไรหรือเปล่าไม่รักหรือเปล่า what's the matter ไม่รู้ว่าเธอไม่ว่างหรือว่ามีใครที่อยู่ข้างๆเธอรู้ไหมมีคนที่คิดมาก I'm gonna die girl เธอไม่รู้หรือว่าเธอไม่ได้ read มีแต่ฉันเองที่ miss you so เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ แชทเรามันช่างหนักความปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียว อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยังกับว่าฉันนั้นไม่สำคัญหรอกทำอย่างนี้ใจคอไม่ดีรู้เปล่า เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ แชทเรามันช่างหนักความปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียว อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยังกับว่าฉันมันไม่สำคัญเลยทำอย่างนี้ใจคอไม่ดีรู้เปล่า เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ ไม่ตอบเลยนะ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ ไม่ตอบเลยนะ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ ทำอย่างนี้ใจคอไไม่ดีรู้เปล่า
ท่าอะไร
ไม่รู้ว่าหนูรู้สึกมันเฟี้ยวหนูเลยแบบ มองดิมองดิ คิดเองว่าเออต้องเท่ต้องเฟี้ยว แต่ความเป็นจริงคือหนูพอแบบพี่เมย์เหมือนมันจะตาย
น่าต้อง
เออ
อ่า แล้วความคิดเห็นของทีมปล่อยจอยเป็นยังไงบ้างสำหรับทีมไม่ตอบเลยนะ
ขอเริ่มก่อน
หล่อหล่อ
โอเคก็คำที่น้องพูดเมื่อกี้เลย หล่อมาก มันเป็นมีความเท่ขอใช้คำเดียวกับมิวก็คือหนูจะติ่งวงนี้ ชอบทุกช็อตที่มันเป็นวูดปุ้ง
สนุกมากค่ะ ชอบมากแบบทุกคนแบบหล่อแบบ oh my god หล่อมากค่ะ
แล้วใครหล่อเป็นพิเศษคะ
พี่แพรว
君の虜になってしまえばきっと
แล้วพี่หมิงก็หล่อด้วยทุกคนก็หล่อหมดเลย ใช่ แล้วมีการ
ก็สวยค่ะ
เอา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 
เราคิดคู่เราอะ
คือตอนดูในหัวมันมีแต่คำว่าแบบหัวเด็ก มันเป็นความหล่อแบบเด็กๆอ่ะแบบน่ารักอ่ะหล่อแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าแบบนี้มาจีบนี่เอาปะ
คลิปนี้หลายเหตุการณ์มาก
เออใครก็ได้จริงๆแล้วอ่ะแต่ว่าเกื้อหนุนกัน
ให้คำหนึ่งคำเดียว
แรงมาก ได้แรงอกไม่รู้จะพูดอะไร
ดูเสร็จแล้วคือแบบว่า เป็นลมอ่ะจะเป็นลมคือจับทีจะวูบ
จับทีจะวูบ
แต่เขาบอกเลยว่าน้องเกด มาทั้งตัว
ต้องเรียนแบบเกสค่ะ
ทุกคนต้องไปดูหน้าเขานะคะ
เกตเกตลองทำ
เกต
อ่านเลย
แล้วประเด็นคือแบบทั้งตัวมาอย่างเงี้ย
หล่อเท่มันแบบพุ่งพล่านไปหมดกันแทกใจ
หกคนนี้ขอทุกคนเลยได้ไหมคะ หัวน้องหมิงค่ะหัวน้องหมิงค่ะ
หลายใจมากเธอ
ยูโมอะ
โอเคอะเป็นยังไงบ้างกับสองโชว์ที่เราได้ดูไปสำหรับ
ดีมาก
หัวใจจะวาย
เลยค่ะตอนนี้
หัวใจจะวายเลยนะคะตอนนี้
แบบคือสิ่งที่เห็นได้ชัดๆเลยแบบเหมือนเราโหเราเหมือนเรา up level อะ
ใช่
เราเราเราไปกินอะไรกันมา แบบว่ามันก็แบบระยะเออระยะการซ้อมก็แบบพอๆกับที่ผ่านมาแต่แบบว่าเหมือนเราแบบฮึดสู้สำหรับ อี พี สุดท้ายเนาะหรือแบบอะไรบางอย่างในตัวเรามัน มันตื่นขึ้นทำให้เราแบบว่า up level แล้วทำให้เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นไปเมื่อสักครู่นี้เลย
ใช่
อุ้ยแต่ว่าหนูอยากพูดมากเลยว่าแบบตอนที่ดูตัวเองอะทุกคนดูภูมิใจมาก ทุกคนดูแบบอุ้ยเราทำขนาดนั้นเลยเหรอแบบโอ้โหทุกคนดูภูมิใจกับสิ่งที่ได้ทำลงไปมากค่ะก็
สุดยอด
สุดยอด happy มาก
คือดูแล้วแบบรู้สึกภูมิใจในตัวเองอะแล้วก็แบบว่าภูมิใจในตัวเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยมาว่ะมาว่ะอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
โอเคสำหรับตอนนี้นะคะก็พวกเราทั้ง สิบสอง คนเนี่ย ก็อาจจะแยกย้ายไปตามความฝันของตัวเองแล้ว ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ก็คอย support ในเส้นทางของพวกเราที่พวกเราเลือกด้วย และแน่นอนว่าต้อง support ทุกๆคนที่ได้เดบิวต์เป็น หก คนสุดท้ายในวงมินดี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ฝาก girl group น้องใหม่ วงมินดี้กันด้วยนะคะ
อย่าลืมติดตามพวกเรามินดี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็นะคะอยากจะฝากทุกคน ติดตามพวกเราด้วยทั้ง สิบสอง คน แล้วก็ girl group น้องใหม่ค่ะ วงอะไรนะมินดี้ ฝากเพื่อนเพื่อนๆที่น่ารัก คือร้อยมากแน่นอน วงไม่ข้อเมืองไทยนะคะก็ไอเดนในดังไอโดงไอมีชื่อเสียง ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป
สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ
Blow your mind
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กันด้วยนะครับ